ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤ วันอังคารนะครับเนาะโอ้แม่นเนาะ วันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 นะครับเนาะ ครับ พ่อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับมือวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 965 508 ครับเลขล่างก็ออก 55 เนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่ ใครได้เบิ่งติดตามพ่อแต้มก็ได้โชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะ นะครับ ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับเนาะบนล่างวิ่งลูด0กับ1เน้นที่0บ่ครับ มี05 06 08เน้น06 08พี่น้อง เข้า08ตรงๆนะครับเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับส่งมาแล้วนะครับเนาะ ครับวันพุธที่ 29นะครับเนาะ อาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูดนะครับ เตรียมมือในโทรศัพท์ก่อน บนล่างวิ่งลูด6 กับ 7นะครับ เน้นที่6ครับ ครับส่วนจับคู่มานะครับเนาะ6 2 6 3 6 4นะครับนี่คือหลัก6นะครับเนาะ ครับส่วนหลัก7 7 2 7 3 7 4ครับงวดนี้บ่มีตัวกันนะครับ ไม่มีตัวกันนะครับเนาะ ครับ6หาง ตัวเน้นนะครับ เน้น6 2 6 3ครับเน้น2หาง ครับ เอางวดนี้ก็ขอให้แตก ปังๆอยู่เด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับเข้าตรงๆคืองวดที่ผ่านมาเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากะ08เข้าตรงๆนะครับเด้อ แต่ว่างวดนี้เฮากะเบิ่งไว้เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำจักหน่อยก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ บ่แน่นอนนะครับ ถ้ามันออกตัวกลับเฮาก็สิเสียใจ นี่ครับ 29/11/66 นะครับเนาะลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างนะครับเด้อ6กับ7เน้นที่6นะครับเนาะ ครับก็มี62 63 64 72 73 74เน้น62 63นะครับ ครับอชมพู่เนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางตัวเลขลัด ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาหัวนี้พ่อแต้มก็ขอให้เข้าปังๆอีกเนาะครับเนาะ ครับ FC ก็ได้สุขๆมันๆกัน ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ เอาส่วนหลักเจ็ดเข้ามาเข้าเก่าเด้อครับเด้อ ครับมีแต่ตัวงามงวดนี้นะครับ ขอให้เขาเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับ เอาวันพุธที่ 29พ่อแต้มขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมั่นๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม